ตอนนี้นะคะเขากำลังจะปล่อยตัวระยะ 10 กิโลเมตรค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพึ่งและ WingNaiDee อยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ในงาน Mitsubishi Motors Charity Run 2022 ค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะเขาจัดเป็นปีที่ 3 เป็นงานวิ่งเพื่อการกุศล ซึ่งจัดโดย Mitsubishi ค่ะ จะมีทั้งหมด 2 ระยะนะคะ ให้นักวิ่งเลือกวิ่งได้เลย ไม่ว่าจะเป็นมินิมาราธอนนะคะ 10 กิโลเมตร หรือว่าเราอยากจะลงวิ่งที่เป็น fun run 5 กิโลเมตร ก็สามารถเลือกได้ค่ะ ซึ่งเส้นทาง routing ของงานนี้นะคะ เราจะพานักวิ่งเนี่ยวิ่งผ่านบรรยากาศจุดชมวิวของอ่างเก็บน้ำบางพระค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปวิ่งกันนะคะ เราไปชมบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ ตามมาเลย และภาพเมื่อสักครู่นะคะ ก็เป็นภาพที่คุณเออิอิชิโคอิโตะนะคะ ผู้บริหารของทาง Mitsubishi Motors นะคะ ได้กล่าวเปิดงานค่ะ และอย่างที่บอกนะคะ งานวิ่ง Mitsubishi Motors Charity Run 2022 ครั้งที่ 3 นี้นะคะ เป็นงานวิ่งการกุศลที่จัดโดย Mitsubishi ค่ะ ทุกคนที่มาสมัครวิ่งในงานนี้ก็ถือว่าได้ร่วมทำบุญไปด้วยกันเลยนะคะ ท่านผู้บริหารนะคะ ก็ได้มอบเงินบริจาคให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชานั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะเขากำลังจะปล่อยตัวกันแล้วค่ะ เราไปดูกันที่จุดสตาร์ทเลยค่ะ คนแรกมาแล้ว ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ นักวิ่งก็เริ่มกลับเข้าเส้นชัยกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์นักวิ่งกันค่ะว่า เขารู้สึกยังไงบ้างกับบรรยากาศงานวิ่ง แล้วก็เส้นทางงานวิ่งของวันนี้บ้างค่ะ ไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ก็คว้าตัวนักวิ่งมาได้หนึ่งคนนะคะ เราขอสัมภาษณ์กันดีกว่าว่า วันนี้เป็นยังไงบ้างคะขอแนะนำตัวก่อนชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อแอ้ค่ะ
โอเค วันนี้นะคะ แอร์ได้มาร่วมงานวิ่งกับทางมิตซูบิชิซึ่งเป็นงานวิ่งการกุศลแบบนี้รู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆเป็นงานที่สนุกมากค่ะ ทางวิ่งก็สวยมาก ถ้าปีหน้านี่ก็จะมาอีกนะคะ
แล้วอย่างผลงานที่เราวิ่งไปวันนี้ค่ะ เราทำเวลาได้เป็นที่น่าพอใจไหม
พอใจค่ะ ไม่ค่อยได้ซ้อมเท่านี้ก็โอเคอยู่ค่ะ
แอร์รู้สึกว่าประทับใจอะไรกับงานนี้บ้างค่ะ
คือเป็นงานที่รูทคือสวยมากจริงๆค่ะ ต้องมาค่ะ recommend
วันนี้งานวิ่งที่ผ่านมารู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
วันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
เหนื่อยครับ <laughs>
แล้วบรรยากาศภายในงานเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ อากาศดีครับ แล้วก็วิ่งสนุกอะครับ
ผลการวิ่งของวันนี้เป็นที่น่าพอใจไหมคะ
อ๋อ ไม่พอใจ <laughs> เพราะไม่ได้ซ้อมก็เลยไม่พอใจ
ปกติพี่ตีตั้งเป้าไว้ที่เท่าไหร่คะ
ประมาณเพจ6วันนี้มา8เลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะที่จริงวันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราสนุกกับงานแค่นั้นค่ะ นี่ได้เหรียญมาแล้วเรียบร้อย จากงานวิ่งนี้นะคะพี่ตีประทับใจอะไรมากที่สุดค่ะ
ก็วันนี้เสื้อสวยครับ เสื้อสวย ผมชอบสีดำพอดีเลยครับ ก็เลยวิ่ง10 โลครับ ประทับใจครับ แล้วก็บรรยากาศดีด้วยครับ
สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
Please identify yourself at the side of the stage number 5.
ชื่ออภิวิทย์ นิธิราชสกุล ครับ ชื่อเล่นชื่อองศาครับ
วันนี้ได้รางวัลได้ที่เท่าไหร่เอ่ย
Number 5, 3, 2.
ที่ 3ครับ
โชว์ถ้วยรางวัลหน่อยเร็ว
Oh, okay. This here.
น้องได้ที่3นะคะ เก่งมากๆ วันนี้มาวิ่งงานมิตซูบิชิได้ร่วมทำบุญกับทางมิตซูบิชิด้วยรู้สึกยังไงบ้างครับ
เลื่อนรถนะคะสำหรับท่านที่ประกาศไปเมื่อสักครู่นี้นะคะขอให้เลื่อนด่วนเลยนะคะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมงานมิตซูบิชิครับรู้สึกตื่นเต้นมากครับ
เจ้าของรถนะคะ โซบิชิ
แน่นอนว่าวันนี้ได้ที่3 และถือว่าเป็นที่พอใจหรือยังครับได้ New PB ไหมวันนี้
ด่วนมากเลยค่ะขณะนี้รถสภาพจอดขวาง ทางอยู่นะคะทำให้การจราจร
พอใจมากครับได้ New PB ครับ
ขับเคลื่อนไม่ได้นะคะ
ทำไมถึง
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณกิติ
องศาถึงตัดสินใจมาวิ่งงานนี้ครับ
ลีลาวัฒนานันท์ผู้ช่วยกรร็มการผู้จัดการใหญ่อาวุโสสายงานผลิต
งานนี้ก เป็นงานที่ดีครับ งานดีๆระดับต้นๆของประเทศเลยครับ ก็เลยอยากมาร่วมงานครับ
ที่เรียกว่า
องศาประทับใจอะไรงานนี้มากที่สุด
ถึง 39 นะคะ ก็ประทับใจทุกเรื่องครับ ทั้งเรื่องของกินเรื่องเส้นทางก็ดีครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ
วันนี้มาร่วมงานวิ่งกับทางมิตซูบิชินะคะ แล้วก็ได้ร่วมทำบุญไปด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ ดีใจมากค่ะ พอดีพี่ทำงานที่โรงพยาบาลสมเด็จด้วยค่ะ ค่ะ ก็ได้ทำบุญร่วมกับโรงพยาบาลด้วย
50-59 คุณธัญนิพาเกตทียา
แล้ววันนี้ผลการวิ่งของแต่ละท่านเป็นยังไงบ้างคะ ประทับใจมากน้อยแค่ไหน
ทำเวลาได้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ดีใจสุดๆค่ะ ได้เวลาดีขึ้นแล้วก็ได้เงินได้รางวัลด้วยค่ะ
โชว์รางวัลหน่อยโชว์รางวัลหน่อย
ค่ะ ขอเชิญนะคะที่สามคุณ
แล้วถามนิดนึงว่าทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจมาร่วมงานวิ่งของวันนี้นะคะ
จริงๆ ช่วงโควิดไม่ได้ไปไหนก็ชวนกันในหมู่บ้านมาวิ่งป้าหนึ่งนี่เป็นอีกคนหนึ่งที่เราชวนมา
ที่สองนะคะ
มีชื่อเสียง
เชิญค่ะ
คือได้ยินมานานแล้วว่าเป็นงานใหญ่ ก็เลยต้องลงซะหน่อยนึงถึงแม้ว่าจะเลื่อนแล้วก็ต้องหาเวลามาให้ได้ค่ะ
รออยู่รออยู่
ประทับใจอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบรรยากาศหรือว่าเป็นเรื่องของเส้นทางการวิ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เส้นทางการวิ่งไม่โหดค่ะ บางงานโหดมาก
ถ่ายรูป
แล้วก็ร่มเย็นค่ะ แล้วก็วิวสวยค่ะ
ได้ค่ะ แล้วคนนี้นะคะได้ที่หนึ่งมาเลย
ตอนนี้มา
เหมือนกันค่ะคือเส้นทางวิ่งง่ายค่ะ แล้วก็มันบรรยากาศดีตลอดเวลาดูวิวอ่างเก็บน้ำอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยมีความสุขกับการวิ่งไปเรื่อยๆ
ได้ค่ะแล้วคุณพี่ล่ะคะ
ค่ะเหมือนกันเลยค่ะ
ได้
ชอบเส้นทางวิวสวยมากวิ่งไปดูวิวไปด้วย
ขอบพระคุณนะคะ
มาแน่นอนครับ
ค่ะ
มาค่ะ มากับแม่ค่ะ
แน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะ
มาแน่นอนครับผม
มาแน่นอนค่ะ งานจัดดีมีคุณภาพค่ะ
งั้นเดี๋ยวรบกวนฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังจะตัดสินใจว่าถ้าแบบปีหน้ามีงานวิ่งอีกอะไรเงี้ยแบบทำไมเขาถึงควรมางานนี้บ้าง
จริงๆ ถ้าปีหน้านี่ก็คือน่าจะเป็นแรง A ที่ควรมาร่วมกิจกรรมนะคะ นอกจากจะได้เป็นบริจาคได้การกุศลแล้วด้วยก็ได้เห็นวิวสวยค่ะ
มิตซูจัดงานดีๆอย่างเงี้ยก็เชิญชวนเพื่อนๆนะครับคราวหน้าครับมาวิ่งฮะสนุกๆครับ
อยากให้มาค่ะ ใครวิ่งไม่ได้ให้เดินนะคะ พี่เองเป็นโรคหัวใจ ก็เดินตลอดเส้นทางค่ะ ค่อยๆมาเราไม่ต้องรีบใจเย็นๆนะคะฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆซ้อมไปเรื่อยๆค่ะ แล้วจะดีเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ของกินเยอะนะคะ อยากให้มาค่ะ
มาเถอะค่ะ ขอให้มานะคะ ป้าเนี่ยเป็น SLE นะคะ เป็นโรค ตอนนี้หมอหยุดยาแล้วค่ะ
และต่อไป
เพราะวิ่งออกกำลังกายค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ ทุกคนต้องมานะคะ
อย่าลืมมากันนะครับ งานมิตซูบิชิมีเงินด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็เมื่อสักครู่นะคะจากที่ได้ไปสัมภาษณ์นักวิ่งนะคะ ที่มาร่วมวิ่งงาน Mitsubishi Motor Charity Run 2022 ครั้งที่ 3 นะคะ พึ่งนะคะในฐานะนักวิ่งหรือว่าคนที่มาวิ่งร่วมกิจกรรมงานวิ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าบรรยากาศภายในงานนะคะ ดีมากๆ แล้วก็บรรยากาศอบอุ่นสุดๆเลยนะคะ รวมถึง routing นะคะ วันนี้ที่พานักวิ่งแต่ละคนนะคะ ได้เข้าไปโซนของอ่างเก็บน้ำบางพระก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่ง routing ที่ทุกคนไม่ควรพลาดค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ทาง Mitsubishi Motors คัดรถที่ตอบโจทย์กับคนรักสุขภาพ กลุ่มคนรักการออกกำลังกาย รักการออกรถทริปมาให้ชมในงานด้วยค่ะ อย่าง Mitsubishi Outlander PHEV คันนี้นะคะ เป็นยนตรกรรม Plug-in Hybrid ที่สามารถเติมน้ำมันก็ได้ ชาร์จไฟฟ้าแบบรถ EV ก็ได้ แถมยังมีระบบชาร์จไฟฟ้าในตัว และใช้ไฟฟ้าผ่านช่องจ่าย AC ได้ถึง 1,500 วัตต์จากรถได้เลย ออกทริปที่ไหนก็สะดวกชีวิตง่ายขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ และอย่างคันนี้นะคะ Mitsubishi New Xpander รถอเนกประสงค์อย่างแท้จริง นั่งได้ถึง 7 ที่นั่ง น่าชวนเพื่อนๆ ไปปั่นจักรยานชิลๆ ติดแร็กเอาจักรยานไปด้วยได้สบายเลยค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นภารกิจของพึ่งแล้วนะคะ ที่พาเพื่อนๆวิ่งไหนดี มาชมบรรยากาศงานวิ่ง Mitsubishi Motors Charity Run 2022 ครั้งที่ 3 นะคะ ซึ่งงานวิ่งเป็นงานวิ่งการกุศลที่จัดโดย Mitsubishi ค่ะ และสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะสัมผัสงานวิ่ง Mitsubishi Motors Charity Run ปีหน้าห้ามพลาดนะคะ วันนี้พึ่งและวิ่งไหนดี ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ค่ะ